โอ้โหบรรยากาศ นี่ครับ เซลกาครับผม <laughs> ว่าเบิงสวนทุเรียนครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ พอดีมาเฮ็ดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะครับ ก็เลย ถือโอกาสขออนุญาตถ่ายสวนทุเรียนเพิ่นนะครับโอ้ยงามแฮงเลยครับ ฝนก็ตกเอา10ไร่ครับ15ไร่ครับทั้งเบิดที่ปลูก นี่ครับ บรรยากาศครับ เบิ่งครับรถเจ้าของสวนทุเรียนครับ บ่ให้เห็นป้ายทะเบียนหรอกเนาะ มาตรฐานบ่ครับ แน่นอนแน่นอน พันธุ์ทุเรียน นี่ครับ นี่คือพันธุ์มัน นี่ที่ปลูกแล้วเก็บหมาครับ มาตรฐานเพิ่นมี จอห์นเดียร์ครับรถตัดหญ้าแล้วคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาอ้ายมันมาใส่น้ำ สูบเดียว ครับรถตัดหญ้า มีสวนทุเรียนด้วยขาวนะครับ โอ้ งามบ่ครับ อ่ะบ่มีอย่างไรครับคลิปนี้ พาเบิ่งสวนทุเรียนครับ ส่ำนี้แหละครับ นี่ครับ งามๆครับ เกียร์ออโต้ครับเกียร์ออโต้ บ่มีอย่างไรครับ เดี๋ยวเจอกันมือส่งรถครับ สำหรับคลิปนี้เสียไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ